ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านน้อยดอนคองพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาอีกแล้ว เก็บภาพบรรยากาศอยู่บ้านเมืองใต้ วันนี้มาหาพ่อใหญ่เหลี่ยม 9 โมงกว่าๆ 9 โมงครึ่ง กำลังสิปล่อยออกไปเลี้ยงพอดี ช่วงนี้ปล่อยเช้า เพราะว่าหม่องเลี้ยงมันหลาย มันบ่คือเก่า เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ก็เลยออกแต่เช้า คือย่างจังซี่ <laughs> คือย่างจังซี่ คือสิเมื่อย หญ้าคือพอมีอยู่มีกินแล้ว มื้อนี้ก็บ่ลมพี่น้องเอ้ย พอวีวีนี่แหละ ไป เร็ว อู้ เขาเจ้าไปฮอดไกลแล้ว โอ้ย ตาย คันย่างตรงนี้มันสิไปฮอดไส เฮ้ย เวรกรรม กินฮอดหม่องกินง่ายหรือจังซี่ฮะ อู้ ก็มันเจ็บเล็บอยู่นี่ เอ้ย คือบ่สบาย อ่ะ เบิ่ง พอกันยาวพอคอบัด โอ้ คือมาผู้เดียว คือสิเจ็บขา เออ เร็วเข้า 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 อุ้ย ฝ่าความลำบากมาได้ เหลือส่ำนี้อะพี่น้อง <laughs> เหลือส่ำนี้ ลดไปหลายกิโลอยู่ ช่วงบ่มีหญ้ากิน ช่วงอดหญ้า มันก็เลยเหลือสภาพส่ำนี้ ไป สภาพบ่ค่อยดีเลย เร็ว โอ้ย บ่ฮอดง่ายแล้วจังซี่ เร็ว เร็ว คือจั่งมันเจ็บขานี่ล่ะ เรียกว่าจะไปทางตรง บ่ตรง เลี้ยวขวาเข้าซอย เอาเข้าไป <laughs> ซอยนี้บ่เคยมาแต่กำลังสิเข้ามานี่ ไปเร็ว โอ้ย บ่คือว่ะ ย่างส่ำนี้บ่คือดอก บ่ฮอดง่ายดอก ไปละ ขาบ่ดี ไป ไป ตามมา ช้าโพด เออ โอ้ย ดีดเฮือนหลังนี้ขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิหนีน้ำท่วม ย่านน้ำ สูงคักโพด บ่ไหว เบิ่ง ไปทางใดอีก <laughs> เอ้า โอ้ย หัวอยู่ไสบ่ได้ หัวนี่ หัวหน้า หางมันต้องออกจากบ้านอยู่ เร็ว โอ้ย <laughs> หัวอยู่พู้นน่ะ หางอยู่ไสบ่บัดนี้
มันนั่น
ตาย ไป
ไหน ได้แล้วติ
ไป นี่งัวพ่อใหญ่เองพี่น้องเอ้ย ฝ่าวิกฤตมาได้ หมายความว่าบ่จ่อย ผู้อื่นก็ส่วนมากก็จ่อยเบิด งัวพ่อใหญ่เอง งัวอาทิตย์ พ่อใหญ่เฒ่าอายุ 70 กว่านี่ก็บ่จ่อย ซุมนี้ก็แม่นเบิดเลย ไปเบิดเลย ของพ่อใหญ่หำก็จ่อย หญ้าบ่มีกิน พาพี่พาน้องเลาะ เลาะบ้าน เลาะหมู่บ้านเมืองใต้ออกมานี่ อันนี้จะไปทางใดอีก เออ ตรง มันสิบ่ตรงติ ตรง
เอาตีนะ
อันที่ให้ไปบ่ไปเด้ สิเลี้ยวซ้ายเด้อ ไปตรงบ่อยากตรง ไปกินข้างหน้าพุ่น ไปเด้อ ไปเด้อ ใครอยู่บ่มีข้าวมีน้ำเขา ทำบ่ทันละเสร็จ ว่ายางก้นกันเป็นร้อยๆ เมตร ทางน้อยๆ ได้แล้วไล่ออกมาได้บ่นี่ บ่ไปนำถนนใหญ่ ทางบ่เคยมา คันมันเคยมาก็บ่มีปัญหา มาเทื่อแรกมันสิยาก โอ้ ไปนอนเนาะ เดี๋ยวว่าจะสิไปวัดบ่แม่น มีเครื่องสูบน้ำ ม่วนอยู่ซั่นบ่ล่ะ เฮาก็ได้ ม่วนหลาย พู้น แล้วหั้นคือไปก่อนเขา บัดนี้ก็อยู่นำก้น ปล่อยย่างตามสบาย มันบ่มีข้าวมีน้ำ อ้าว ใบขี้เหล็กก็กิน บ่ขมอยู่วะ ลงท่งแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย คลองมันก็คลองส่งน้ำนี่แหละ เดี๋ยวก็สิส่งมาแล้ว ให้เซาเมื่อยก่อน จักหน่อยมันก็สิเฮ็ดนาปังแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมานี่ล่ะ ขึ้นมานำท่อนี่ บ้านเพิ่นมีเศรษฐกิจดี เฮ็ดนาสองเทื่อ จักหน่อยก็สิเอาแล้ว บ่คือบ้านดอนตูมดอก เขาเจ้าเอาโครงการไปให้บ่เอา มีแต่หัวโบราณ เว้าขึ้นย้านบ่มีหม่องเลี้ยงงัวพุ้นนะ โบ้ สุดยอด สุดยอด คือสิอึดสิอยากหม่องเลี้ยงงัวก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ไปได้อยู่ พุ้นละท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ยามเกี่ยวข้าวแล้ว มื้อวานนี่ก็มาลุยอยู่ท่งนี่ล่ะ กับพ่อใหญ่หำ ลาวบ่พามานำถนน ลาวพาลงท่งนาไป จักรยานก็เลยไปยาก มันไปจั่งซี้ไปง่ายอยู่ ไปเร็วๆๆ โอ้ ยามใดล่ะสิฮอดนี่ หึ สิฮอดหม่องอยู่หม่องกินง่ายบ่ ทางนี้ก็แม่นเอาละบ่นี่ ข้าวนาปังกันมันก็ได้ ไปแล้ว สำพอลาวปล่อยซ่า โอ้ย ลาวปล่อยเซาดอก ลาวสิปล่อยมันย่างไปตามอารมณ์ลาวมัน ไป สิฮอดยามใดลาวก็สิบ่ว่าดอก เออ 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 นี่ แล้ว ส.ใจเย็น พ่อ ส.ใจเย็น เห็นบ่นี่ ตะกี้อ้วนตั๊วเนาะ เป็นตาฮักพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ไปแล้ว ฟ้าวกินหญ้าเขาเด้อลูกเอ้ย สิได้อ้วนๆ คือเก่า เสียดายอยู่ งัวเราหลายโพด ไป เกี่ยวหญ้าให้ก็บ่ไหว เจ้าของสิแย่ก่อน สิแย่ก่อนงัว ก็เลยเกี่ยวแหน่บ่เกี่ยวแหน่ ส่วนมากเอาเฟืองให้ กินเฟืองก็ได้ส่ำนี้แล้ว ได้จั่งที่เห็นนี่ล่ะ ส.ใจเย็นปีที่แล้วนะ โอ้ย เป็นตาฮักขนาดเลย อ้วนตะเนาะอยู่ ปีนี้ก็เลยหุ่นแย่เลย ฝ่าวิกฤตไปบ่ได้ สู้งัวพ่อใหญ่เอ็งบ่ได้ งัวพ่อใหญ่เอ็งสุดยอด ฝ่าไปได้ บ่จ่อย มีน้ำหงก็แต่ว่าสิมีปลาบ่มีพี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วก็เศร้าใจ อยู่นาคือกัน ปลาซิวตัวหนึ่งบ่อนก็บ่มี แต่ว่าเกิดอิหยังขึ้นนักหนา ไป ปีที่แล้วก็ยังว่ามีอยู่ แต่ว่าปีนี้งงมากเลย มาอยู่ปีที่แล้วก็ยังว่ามีปลาข่อนอยู่ บ่อนดองแดงดองแดงอยู่ ปีนี้หายเบิดเลย บ่ว่าแต่นาผู้ใด บ่ว่าแต่บ้านใด นึกว่าแต่สิเป็นบ้านแต่บ้านตูม ก็บ่แม่น บ้านเมืองใต้คือกัน จั่งซี้แล้ว คันแนมเห็นปลาข่อนนี่มันชื่นใจเด้ แสดงว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศมันยังอยู่ อันนี้มันหายหมดแล้ว มันทำลายเบิดเลย ก็แต่เฮ็ดนาหว่านนี่ล่ะ แนมเบิ่งท่า <coughs> แต่ตะกี้นาดำนี่ โอ้ย แล่นโลละโลละอยู่ หลายโพด ซุมื้อนี้หาสิเป็นยาก็บ่มี สรุปแล้วว่าทางนี้สิลงนาปังแล้วนะ เป็นปันแล้ว แล้วรถปั่นแล้ว สิได้หว่านตมนั่นแหละมึงท่า ไปหนึ่ง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง สิลงท่งพุ้นแหละพุ้น คันสิลงก็ได้ ที่จริงเราบ่เคยเห็นเรามาทางนี้ดอก เห็นเคยไปทางพุ้น ทางถนนทางพุ้น แต่ว่าปีนี้เราคือมาทางนี้ มันก็สิอ้อมไปหากันคือเก่าหั่นแหละ มันสิโค้งไปทางพุ้นคือเก่า หม่องเราเลี้ยง มีตัวนี้ตัวเดียวเว้ย ที่บ่ลงโตคือเขา อ้วนตะเนาะอยู่คือเก่าอยู่ แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงดี ใช้ได้ มันก็แปลกอยู่ดอกงัวนี่ก็ได้ ควายคือกัน หนทางกว้างนี่มันบ่ย่างเลย มันย่างแต่ริมขอบทาง <laughs> ทางกว้างบ่ย่าง ย่างขอบทาง <laughs> ไปสวน ช่วงนี้ไปสวน บ่แม่นไปนา มีฮั้วมีสวนอยู่ปลายไฮ่ปลายนา ปลูกสิ่งปลูกของพอได้อยู่ได้กิน ผักกระเดาเริ่มผลัดใบแล้ว จักหน่อยก็ได้กิน จักหน่อยก็ออกพึบแล้วดอกอะ ใบเริ่มหล่นแล้ว แสดงว่าถึง แสดงฤดูกาลใหม่ ฤดูสะเดาออก เกี่ยวข้าวแล้ว แต่ตะกี้บ่แล้วดอก ซุมื้อนี้มันแล้ว มันใส่เครื่องทุ่นแรงมาซอยมันก็เลยแล้วเร็ว สมัยพ่อสมัยแม่เฮานี่ โอ้ย ปานนี้บ่ทันได้เคิ่งท่งดอก ไป จ้ำเขา เดี๋ยวก็ฮอดหม่องกินแล้ว มื้อนี้บ่ลมพี่น้องเอ้ย มิดจีรี ก็ดีกันล่ะ มันหนาวมาหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้ว ลมหนาวก็บ่ไหวดอก แต่ลมนี่มันแห้ง แม่นี่ก็บ่จ่อยเว้ย ใช้ได้ ส่วนมากก็สิจ่อยหลาย ตัวใดบ่จ่อยก็โอเคดี ทางนี้ก็สิเตรียมลงแล้วนี่ ข้าวนาปังมันก็ได้ ก็สิสบายอีก ก็บ่โดนมาได้ดอก เดี๋ยวข้าวก็เกิด ก็สิเลี้ยงยากอีกแล้ว จั่งใดก็ได้เลี้ยงมันแล้วเด้ ก็ลุยมันต่อไป มันสิขายก็เสียดายพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าพ่อใหญ่หวันบ้านหนองเกาะน่ะ หลายๆ ซั่น แต่ลาวขายลาวบ่อยากขายเด้ แต่บ่เข้าใจกันว่าลาวสิหวงไว้เฮ็ดหยัง ผู้เฒ่าโบราณ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง บ่อยากขาย ไป สิไปจั่งใดแล้วบัดนี้ แม่นี่ก็อ้วนดี บ่จ่อย ก็สิฮอดหม่องลงแล้วล่ะ ไปเด้อ ไปเด้อ หาอยู่หากิน นี่สิลงท่งพุ้นล่ะ ท่งบ้านสมกบ ขยับอีกไปแนวหนึ่งอะพุ้น บ้านมะเฟืองพี่น้องเอ้ย ตำบลมะเฟือง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงหม่องลงแล้ว ยามยากง่ายแน่ ยามง่ายแน่ เลี้ยงงัวก็ได้ แต่ว่าก็สิง่ายจักมื้อบ่เด้ ก็สิยากอีก ยากย้อนข้าวย้อนน้ำนี่แหละ มันสิตรง <laughs> มันสิตรง มันบ่เลี้ยว เจ้าของอยากให้เลี้ยวขวา มันไปตรงไปพุ้น ไป อ้าว เลี้ยวแล้ว ขึ้นไปพุ้นกับพุ้นพี่น้อง ไอ้ต้นตาลพุ้น ของเราเคยเลี้ยงท่งบ้านสมกบพุ้นไกลๆ แต่ว่าปีนี้เราวนมาทางนี้ยังไงวน คลิปนี้ก็จะถิ่มไปเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สมควรแก่เวลา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ทิ้งกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้มันกดแชร์ได้แฮงตั้งแต่ดี ขอบคุณสุดยอด บวกกำลังสองเข้าไปอีก พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ